นัด ตอนนี้คุณจะไปไหนมาไหน คุณไม่คิดจะบอกฉันสักคำเลยเหรอ คุณเห็นว่าบ้านอะเป็นโรงแรมหรือยังไง อยากจะไปก็ไป อยากจะมาก็มา
นี่คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย กินยาบิดซองนั่นไงถึงได้ไปวนๆอยู่ได้ นี่คนท้องเป็นแบบนี้ทุกคนเลยหรือไง น่าเบื่อชะมัด
นี่คุณจะไปไหน จะไปอีกแล้วเหรอ
จะไปไหนมันก็เรื่องของผมคุณอย่ามายุ่ง น่ารำคาญ
นัด นี่คุณเพิ่งกลับมานะ คุณจะไปไหนอีก
ผมจะไปทำงาน ช่วงนี้งานที่บริษัทของผมยุ่ง
ช่วงเนี้ย ฉันปวดหลังปวดเอวค่ะ แล้วก็กลางคืนก็นอนไม่ค่อยหลับ คุณช่วยอยู่เป็นเพื่อนฉันหน่อยนะ
ผมไม่ว่าง คุณแค่ท้องนะไม่ได้ป่วยใกล้ตายซะหน่อยอย่ามาเรื่องมาก
หูย สวยจัง
อ้อยนี่คุณมายุ่งกับของขวัญของผมทำไม
อ้าว คุณไม่ได้ซื้อให้ฉันเหรอคะ
ผมไม่ได้ซื้อให้คุณผมซื้อให้ลูกค้า
คุณเคยบอกว่า คุณซื้อของพวกนี้ไม่เป็นไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมครั้งนี้ยังซื้อได้ล่ะ ก็ซื้อเป็นนี่ แล้วซื้อได้ดีด้วย
พอแล้วคุณอย่าทำตัวน่าเบื่อแบบนี้ได้ไหมหรือว่าคุณอยากให้ผมออกไปนอนโรงแรมฮะ
นัด พรุ่งนี้คุณช่วยพาฉันไปตรวจครรภ์หน่อยนะคะ
ผมงานยุ่ง ผมไม่ว่าง คุณไปคนเดียวไม่ได้เหรอ
หมอบอกว่าถ้าคนในครอบครัวไปด้วยก็จะดีมาก
งั้นก็แสดงว่าใครไปก็ได้ คุณก็ชวนเพื่อนคุณ หรือไม่ก็แม่คุณไปด้วยสิ เรื่องแค่นี้ก็คิดเองไม่ได้เนาะสมอง
แต่ว่า
จะไปไหนก็ไปไป รำคาญ
ค่ะ ในเมื่อลูกก็ไม่ใช่ของฉันแค่คนเดียว แล้วคุณอย่ามาเสียใจทีหลังละกัน ในเมื่อคุณ ไม่สนใจลูก ไม่สนใจฉัน งั้น ฉันก็จะไม่เก็บลูกคนนี้ไว้อีกต่อไป
ผู้จัดการคะ นี่เป็นใบลาออกของฉันค่ะ
ทำงานอยู่ดีๆ ทำไมถึงอยากจะลาออกล่ะ
คือว่า ฉันท้องค่ะ สามีของฉันอยากให้ฉันลาออก ไม่อยากให้ทำงานแล้ว กลัวว่าจะกระทบต่อลูกในท้องค่ะ
นัดคะ
เอ้า
คือ ฉันท้องแล้วค่ะ คุณจะได้เป็นพ่อคนแล้วนะ
จริงเหรอครับ งั้นคุณรีบไปลาออกจากงานที่คุณทำเลย คุณอยู่บ้านดูแลลูกในท้องให้ดีๆก็พอ พอผมเลิกงาน ผมจะกลับไปดูแลคุณ ดูแลลูกให้ดีที่สุดเลย
ค่ะ
วันนี้ไปตรวจครรภ์มาเป็นยังไงบ้าง
เพราะอะไร เมียคนอื่นเขาท้องเขายังมีสามีคอยดูแลข้างๆ แต่คุณไม่มีเวลาให้ฉันเลย
ผมต้องทำงานไงครับ ครั้งหน้า
ครั้งหน้าครั้งหน้า คุณพูดแบบนี้มากี่ครั้งแล้ว ไหนคุณบอกว่าคุณจะดูแลฉันนะลูกให้ดีที่สุดไง
ออย คุณรู้ตัวไหมว่าช่วงนี้คุณหงุดหงิดง่ายมาก นี่นี่ไหนๆก็โมโหก็โกรธแล้ว เมื่อก่อน คุณไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
ฮัลโหลนัท กูเห็นออยเข้ามาโรงพยาบาลอ่ะ เขาเป็นอะไรบอกวะ
ในเมื่อลูกก็ไม่ใช่ของฉันแค่คนเดียว แล้วคุณอย่ามาเสียใจทีหลังละกัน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 
นี่คนท้องเป็นแบบนี้ทุกคนเลยหรือไง น่าเบื่อชะมัด คุณแค่ท้องนะไม่ได้ป่วยใกล้ตายซะหน่อยอย่ามาเรื่องมาก เฮ้ยโจ ออย ออยอยู่ไหน
ออย ออยเพิ่งกลับไปนะ เออเดี๋ยวกูไปทำงานก่อน
นัด คุณยังจำช่วงแรกๆที่เรารักกันได้ไหม มันมีความสุขมากเลยนะ ฉันรักคุณ คุณก็รักฉัน แต่ตอนนี้ความรู้สึกแบบนั้น มันไม่มีแล้ว ไม่รู้ว่าคุณเปลี่ยน หรือว่าความรู้สึกของฉันเปลี่ยน
คุณคิดดีแล้วใช่ไหม ถ้าคิดดีแล้วก็ ช่วยเซ็นตรงนี้ให้ฉันหน่อย
หมอคะ ฉันขอโทษด้วยนะคะ ฉันไม่ทำแล้วค่ะ คนเรา มักไม่เห็นค่าในสิ่งที่ตัวเองมี จนถึงวันที่เสียสิ่งนั้นไปแล้ว ถึงมองเห็นว่ามันมีค่ามากแค่ไหน